พิกัดสีลิปในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นลิปสีรุ่นใหม่นะคะ ของ Maybelline Super Stay Vinyl Ink นั่นเองที่เป็นรุ่นชานมนะคะ รุ่นนี้เขาก็จะมีด้วยกันประมาณ สี่ สีนะคะ ซึ่งมิวเลือกเป็นเบอร์ สองห้าห้า มามันจะเป็นออกโทนนูดส้มนิดนึงนะทุกคนแต่ว่าที่ชอบเลยก็คือมีกลิ่นชานมนะคะ ค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวแล้วกลิ่นหอมมากทุกคนแถมสีเขาก็คือสวยมากนะเบอร์นี้นะ ซึ่งวิธีการทาลิปในรุ่นนี้ของมิวนะคะ ก็จะเขย่าสัก ห้า วินาทีนะคะ ก่อนที่จะเอาลิปออกมาแล้วก็ทาลิปตามปกติเลยนะ ตอนนี้ก็ยังเม้มปากได้อยู่นะคะ แล้วถ้าใครอยากได้ขอบลิปแบบเบอร์ๆก็เอานิ้วเกลี่ยๆที่ขอบปากได้นะ ส่วนใครที่อยากได้ลิปคมๆก็สามารถเอาแปรงตัดขอบปากได้เลยนะคะ คิดดูแล้วกันนะคะว่าชอบแค่ไหนคือเป็นสีที่ หก แล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ซึ่งพอลิปเขาเซ็ตตัวนะคะก็จะให้ความเงานะ แต่ว่าก็ยังมีความติดทนเกาะปากอยู่แบบแทบจะทั้งวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะกินข้าวไปแบบมื้อสองมื้อนะลิปมันยังเกาะปากอยู่แบบในระดับค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็ไม่เป็นขุยด้วยนะคะ เท่าที่มิวใช้มาแบบหลายๆสีเลยนะก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ใช้กันจริงๆ ไปเลือกสีที่ชอบแล้วก็ทาให้ถูกวิธีนะคะ รับรองสวยติดทนคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ